เสียงวิงวอนอ่อนหวานขอทานศรัทธา แฟนเก่าไม่ได้ มา ตั้งตาชมกระต่ายกระต่ายน้อยตัวนี้ ยังไม่มีที่หมายอยากรู้จักฝากใจ เหมือนกระต่ายไม้ จันทร์ แฟนถิ่นจีนไทย เหนือใต้สายอีสานอนุรักษ์ศิลป์โบราณสืบลูกหลานไทยแลนด์ ฝากนักร้องรุ่นหลัง ไว้ในฝั่งใจ แฟน ตัวตายตัวแทนอย่ามองตายแสนต่ำซา ดังแล้วไม่เลิงเริงรา ดังแล้วไม่เลิงเริงรา ลืมชะตาต้อยต่ำผู้ชูชุบอุปถัมภ์ ไม่มองข้ามยามคน โลกเหงาเศร้าโศกกล่อมโลกให้สุขล้น คุณค่าประชาชน จดจำจนสิ้น ใจ
สวัสดีครับ ผมโกโก้ ChainatSound จากจังหวัดชัยนาทครับ วันนี้พามาฟังรถ REVO Cab เดินทางไกลมาจากพัทยาชลบุรี เป็นชุด DSP แทน Preamp ครับ ยุคนี้ต้อง DSP ครับ มีหลายท่าน ยังอาจจะไม่รู้จัก DSP ผมอธิบายมาคร่าวๆครับ มันก็คือ เหมือนเครื่อง mix เสียงแบบ ในเธคในผับ ในคอนเสิร์ต นะฮะแต่ย่อส่วน มาอยู่ในรถยนต์ครับ อันนี้นอกจาก DSP แล้วนะครับ ก็จะมีไฮไลท์เลยคือลำโพงเสียงกลาง 8 นิ้ว FACT Audio รุ่นใหม่ล่าสุดโครงหล่อ ชมกันใกล้ๆครับ ติดตั้ง ในแผงประตูเปิดหน้าลำโพง อันนี้ขนาด 8 นิ้วเลยนะครับ เป็นลำโพงเสียงกลางที่มี mid bass เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลย ขอนำเสนอครับผม แล้วก็เสียงแหลม
กับ
เสียงแหลมท่านนี้ ใช้เป็น horn เลยครับ เสียงจะเปิดกว้าง ดังชัด ดังไกล ก็อยากฝาก คนรักเครื่องเสียงทุกท่านนะครับ ไม่ว่าชุดเล็กชุดใหญ่ ชุดถูกชุดแพง ท่านติดที่อื่นมาแล้ว ก็ มาเพิ่ม DSP ที่chainatsoundได้ครับ หรือติด DSP มาแล้ว มาจ้างผมจูนก็ได้ครับ ผมเป็นผู้เชี่ยวชาญในการจูนเสียง DSP ด้วยคอมพิวเตอร์ เรามีเครื่องวัดวิเคราะห์เสียง ก็แบ่งราคาเป็น 2 แบบครับ จูนจากประสบการณ์ ฟังในหูอย่างเดียว ก็ 4,000 บาท ตั้งเครื่องวัดวิเคราะห์เสียงใกล้ 4,000 บาท เอา2อย่างเลยก็ 8,000 บาท เสียงก็จะสมบูรณ์แบบ เสียงดังฟังชัดไพเราะ ครบเครื่องเลยครับ หวังว่าจะได้พบกันที่ chainatsound จังหวัดชัยนาทเร็วนี้นะครับ สวัสดีครับ